สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนเรื่องระบบประสาทให้กับนักเรียนนะคะะแน่นอนเราเรียนผ่านไปแล้วหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ทั้งหมดห้าเรื่องนะคะ เรื่องอระบบของร่างกายนะคะ วันนี้เป็นการทบทวนเรื่องระบบประสาทนะคะ ขอให้นักเรียนที่ สนใจแล้วก็ต้องการที่จะทบทวนนะคะ เข้ามาดูนะคะ ก่อนที่เราจะมีการสอบกลางภาคนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ระบบประสาทของมนุษย์ก็จะ เกี่ยวข้องกับการทำงานของ พวกระบบในร่างกายต่างๆเลย ตั้งแต่ระบบหายใจที่เราเรียนนะคะ การตอบสนองสิ่งเร้าต่างๆ ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบ การทำงานของหัวใจ ย่อยอาหาร การขับถ่าย การกิน การสืบพันธุ์ของเรา ของมนุษย์เรานะคะ รวมถึงพวกความรู้สึกต่างๆ อวัยวะขับถ่าย การขับถ่ายของเสียทางไตนะคะ การทำงานของปอด เกี่ยวกับระบบหายใจพวกนี้ แล้วก็พฤติกรรมต่างๆที่ เราแสดงออกมานะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นการทำงานของระบบประสาททั้งนั้นเลยนะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึง พฤติกรรมของมนุษย์นะคะ พฤติกรรมต่างๆที่เราแสดงแสดงออกมาเนี่ย ก็จะ เกี่ยวกับสิ่งเร้าภายนอกแล้วก็ภายใน ทีนี้เรามาดูสิ่งเร้ากันบ้างดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างและเราสามารถรับรู้สิ่งเร้านั้นได้อย่างไรนะคะอ่านี่ อ่านี่การรับรู้สิ่งเร้านะคะอ่า สิ่งเร้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็หลักๆพื้นฐานเลยแล้วก็จะเจออ่า แสงสีนะคะหรือว่าภาพนะคะวัตถุอย่างเงี้ยที่เราสามารถมองเห็นได้ ก็เพราะว่าเรามีอวัยวะรับสัมผัสนั่นก็คือตานั่นเอง ต่อไปพวกเสียงนะคะ อวัยวะรับสัมผัสก็คือหูกลิ่นก็เป็นจมูกกลิ่นความเหม็นความหอม ความฉุนกลิ่นทุกอย่างที่เรา สามารถรับรับรู้ได้นะคะเรารับรู้ได้จากการสูดดมผ่านจมูกนั่นเองนะคะ อ่ะรสชาติก็จะเป็นลิ้นแล้วก็อุณหภูมิ อันนี้ก็จะเป็นผิวหนังอ่ะนี่คืออวัยวะรับสัมผัส ทั้งห้าหรือประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นเองนะคะ ต่อไป ทีนี้เรามาดูระบบประสาทนะคะระบบประสาทเนี่ยของมนุษย์เนี่ยจะ ประกอบด้วยสองระบบก็คือระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็ระบบประสาทรอบนอกนะคะระบบประสาทส่วนกลางก็จะมีอวัยวะที่สำคัญอยู่นั่นก็คือสมองแล้วก็ไขสันหลังนะคะซึ่งไขสันหลังเนี่ยก็จะทอดยาวจากสมองนะคะลงไปตามกระดูกสันหลังของเรานั่นเองนะคะ อ่ะแล้วก็ระบบประสาทรอบนอกอ่ะระบบประสาทรอบนอกเนี่ยก็จะมีเส้นประสาทนะคะที่ทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาท นะ แล้วส่วนกลางกับรอบนอกนะคะเขาก็จะทำงานประสานกันนะคะโดยมีการสั่งการของสมองและไขสันหลังเนี่ยผ่านเส้นประสาทนะคะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเส้นประสาทเนี่ยก็จะประสานงานไปยังอวัยวะเป้าหมายของเรานะคะนี่ ทำให้มีการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายทำให้ เราเนี่ย สามารถแสดงพฤติกรรมออกมาได้แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆนะคะอันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการทำงานของระบบประสาทโดยมีการสั่งการที่สมองหรือว่าไขไขสันหลังก็ได้ที่สมองก็ได้นะคะ ต่อไป อันนี้ระบบประสาทส่วนกลาง มีสองส่วนทำงานร่วมกันนะคะเป็นตัวที่ รับรู้ ไม่ใช่รับรู้สิควบคุมแล้วก็สั่งการนะคะตัวนี้ก็คือสมองและไขสันหลังนี่ อ่า เห็นไหมเห็นว่าเราจะเห็นว่าไขสันหลังนั้นนะคะจะทอดยาวลงมาตามกระดูกกระดูกสันหลังแล้วก็จะมีเส้นประสาทไขสันหลังที่ทำหน้าที่ ส่งกระแสประสาทเข้าผ่านไปที่สมองแล้วก็เป็นทางผ่านของกระแสประสาทจากสมองไปที่อวัยวะต่างๆโดยมีเส้นประสาทไขสันหลังเป็นตัวนำนำกระแสประสาทไปนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะมาดู สมองของเราบ้างนะคะสมองของคนเราเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนนะคะอ่า อ่านี่คือรูปที่ครูหาได้นะคะที่ เหมือนกับในหนังสือเรียนเรามากที่สุดนะคะอ่ะมาดูสมองแบ่งเป็นสามส่วนมีอะไรบ้างอ่าอันนี้คือส่วนหน้านะคะซีรีบรัมจะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะในสมองแล้วก็มีลักษณะเป็นหยัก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 อ่ะตัวนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับความจำแล้วก็เชาวน์ปัญญานะคะเอ่อเกี่ยวกับความคิด ความจำการเรียนรู้ต่างๆนะคะอ่าเป็นสมองซีรีบัมในการควบคุมนะคะอ่ะ ต่อไป ทาลามัสนะคะก็อยู่ส่วนกลางอยู่ข้างล่างเออส่วนหน้าขออภัยอยู่ข้างล่างซีรีบัมลงมาอีกแล้วก็ไฮโพทาลามัสนะคะ ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างไฮโปทาลามัสนั้นก็คือต่อมใต้สมอง ต่อมใต้สมองนั้นหรือว่าเรียกว่า pituitary gland นะคะ ตัวนี้ทำหน้าที่เขาเป็นต่อมไร้ท่อนะคะ ต่อมใต้สมองอ่ะเขาก็ทำหน้าที่ในการหลั่งฮอร์โมนต่างๆ เพื่อ ควบคุมการทำงานของร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น หลั่งฮอร์โมน เอฟ เอส เอช นะคะ หรือว่า follicle stimulating hormone นะคะ ไปที่รังไข่เพื่อกระตุ้นให้ follicle ที่ห่อหุ้มไข่นั้นเขา เติบโตนะคะ แล้วก็จะหลั่ง แอล เอช ไปที่ รังไข่อีกทีหนึ่งเพื่อให้ไข่โต อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปพูดกันต่อในระบบสืบพันธุ์นะคะ ตอนนี้ อันนี้คร่าวๆให้ว่าต่อมใต้สมองทำงานอะไร ซึ่งต่อมใต้สมองเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างไฮโปทาลามัสใช่ไหม อ่า ก็จะไฮโปทาลามัสเนี่ยเขาก็จะควบคุมต่อมใต้สมองอีกทีนึง ก็เป็นการควบคุมฮอร์การหลั่งฮอร์โมนของต่อมใต้สมองนะคะ อ่ะ ต่อไปสมองส่วนกลางมีขนาดเล็กมากๆนะคะ ตัวนี้ควบคุมเกี่ยวกับการมองเห็นและการได้ยินนะคะ ต่อไป จะเห็นว่าครูแบ่งเป็นสีสี สีเขียวก็คือส่วนหน้า สีฟ้าส่วนกลาง แล้วก็สีน้ำเงินส่วนท้ายนะคะ ตรงนี้สมองส่วนพรนะคะ พรอยู่ส่วนท้ายนะคะ พรอ่ะก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับใบหน้า การจำง่ายๆคือครีมพรใช้ทาหน้า เพราะฉะนั้น สมองส่วนพรก็ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อส่วนใบหน้านะคะ เช่นการเคี้ยว การฉีกยิ้ม การตีคิ้วนะคะแบบนี้ อ่ะ ต่อไปข้างล่างพรก็จะเป็น medulla oblongata นะคะ อ่ะ เป็นทางผ่านของ กระแสประสาทจากไขสันหลังเข้าสู่สมอง และสุดท้าย cerebellum นะ ตัวนี้ทำหน้าที่ในการควบคุมกล้ามเนื้อนะคะ จะสังเกตเห็นว่าส่วนท้ายอ่ะจะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะ การทรงตัวอย่างเงี้ย การทรงตัว การ ที่เราสามารถควบคุมกล้ามเนื้อให้ทำสิ่งต่างๆได้ เช่นแบบพวกเต้นแอโรบิก การปั่นจักรยาน การเดินให้ตรงอย่างเงี้ย นะคะ อ่า ผ่านไปแล้ว สำหรับสมองสามส่วนนะคะ อันนี้ก็อยู่ในหนังสือเราก็มีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเนื้อหาที่น้อยนิดหน่อย ก็ขอให้นักเรียนนั้นไป ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จากหนังสือ ที่มีขายตาม ห้าง อันนี้เป็น สรุปรวมสมองแต่ละส่วนเนี่ย เห็นไหมว่าส่วนหน้าความจำเชาวน์ปัญญา ส่วนกลางอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ส่วนกลางจะเป็นการมองเห็นและการได้ยินนะคะ ส่วนท้ายก็จะเป็นการควบคุมและประสานงานของกล้ามเนื้อนะคะ ทำให้เราทำให้กล้ามเนื้อเราสามารถทำงานได้อย่างละเอียดอ่อน อ่ะต่อไปก็จะเป็นไขสันหลังกันบ้างนะคะ อ่ะไขสันหลังนะคะก็จะมีรูปร่าง เป็น อย่างเงี้ยจะอยู่ในจะอยู่ในกระดูกสันหลัง และเราจะเห็นว่าไขสันหลังเนี่ยจะมี สองส่วนนะคะอ่ะ ไขสันหลังเรียกว่า spinal cord ตรงนี้เห็นไหม อ่า แล้วเขาก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่มีเนื้อสีเทาจะอยู่ด้านในนะคะ มีเนื้อสีเทาอยู่ด้านในอ่าแล้วก็ด้านนอกอ่ะเป็นเนื้อสีขาว สีเทาเราเรียกว่า gray matter ส่วนเนื้อสีขาวเรียกว่า white matter นะคะ เนื้อสีเทาอ่ะจะมีลักษณะเหมือนตัว H นะคะหรือรูปคล้ายๆผีเสื้อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประกอบขึ้นจากเซลล์ประสาทจำนวนมากนะคะ เนื้อสีขาวก็จะเป็นที่อยู่ของใยประสาทอ่ะ ในสไลด์เนี้ย เราได้ยินคำว่าเซลล์ประสาท แล้วก็ได้ยินคำว่าเส้นใยประสาทนะคะ อ่ะเราก็จะไปดูกันว่า เซลล์ประสาทแล้วก็เส้นใยประสาทเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูนะลืมพูดหน้าที่ของไขสันหลังนะคะ นี่หน้าที่ของไขสันหลังหลักๆเลยเขาก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างสมองแล้วก็ ลงมาผ่านไขสันหลังแล้วก็ไปที่อวัยวะเป้าหมายที่เขาควบคุม ต่อไปถ่ายทอดกระแสประสาทที่ส่งเข้ามายังไขสันหลังโดยตรงนะคะ ก็คือ เมื่อกี้อันแรกอ่ะเขาเป็นทางผ่านของสมองใช่ไหม แต่ว่าอันที่สองอ่ะเขาก็ยังสามารถสั่งการได้เองด้วยนะคะ แล้วก็เขาควบคุมควบคุมการเกิดปฏิกิริยารีเฟล็กอ่าอย่างเช่นการตอบสนองอย่างรวดเร็วอ่ะมีอะไรบ้างยกตัวอย่าง อ่า การที่เราอ่ะทอดไข่อยู่ใช่ไหมแล้วกระเด็นมาโดนมือเราอ่ะเราก็จะแบบอ่ะผกมือกลับนะคะอย่างรวดเร็วโดยที่แบบ คือสมองคือไขสันหลังอ่ะมันสั่งการไว้เลยโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรนะคะ เราแบบยังไม่ทันจะได้คิดหรือว่าเวลาที่เราโดนจี้อ่ะอ่าโดนจี้เอวอย่างเงี้ยเราก็จะแบบสะดุ้งไปใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือแบบเราไม่รู้ตัวอ่าไม่รู้ตัวว่าเราจะมีคนมาจี้เรานะอะไรเงี้ยคือเรายังไม่ทันได้คิดเราก็สะดุ้งไปเลย อันนี้คือการทำงานอย่างรวดเร็วของไขสันหลัง ทำให้ทำให้กล้ามเนื้อเราอะตอบสนองแบบรวดเร็วมาก ไม่เหมือนไม่เหมือนกับเวลาที่สมมติครูสั่งให้เรียนเนี่ยตบมือสองครั้งอะมันก็ยังมีการรับรู้ที่หูว่าเออมีคลื่นเสียงส่งเข้ามานะแล้วก็คลื่นเสียงเนี่ยก็ไปที่สมองให้ประมวลผลว่าอ๋อสั่งให้ตบมือสองครั้งใช่ไหมสมองก็จะประมวลผลแล้วก็สั่งการมาที่กล้ามเนื้อให้มือตบสองครั้งปับปับแบบนี้แต่ว่า พอเวลาเราโดนจี้อ่ะ เราแบบ เนี่ย รู้สึกอย่างรวดเร็วเราก็เลยสะดุ้งอย่างรวดเร็วอันนี้คือการทำงานที่ไขสันหลังสั่งการนะคะอ่ะ อ่า ต่อไปอ่าอันนี้คือปฏิกิริยารีเฟล็กถูกสั่งการที่ไขสันหลังเนาะอันนี้ออกข้อสอบด้วยนะจ๊ะเด็กๆต่อไป เนื้อเอิ่ม ต่อไปจะเป็นอ่า เซลล์ประสาทแล้วก็ใยประสาทเห็นไหมจากสไลด์นี้เราเห็นคำว่าเซลล์ประสาทแล้วก็ใยประสาท เพราะฉะนั้นสไลด์ต่อไปเราก็จะไปพูดถึง เซลล์ประสาทนะคะ นี่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูว่าเซลล์ประสาทนั้นมันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเรามาดูชนิดของมันก่อนดีกว่า อ่ะเขาจะมี อยู่ด้วยกันสามประเภทนะคะอ่ะอ่ะอันแรกก็จะเป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึก อันที่สองเซลล์ประสาทสั่งการแล้วก็เซลล์ประสาทประสานงานนะคะมีอยู่สามชนิดนะอ่ะเรารู้แล้วว่าเซลล์ประสาทมีทั้งหมดสามชนิดนะคะอืมทีนี้ก็ไปดูหน้าตาเขากันเลยนะคะ หน้าตาของเซลล์ประสาทก็จะ ประกอบไปด้วยตัวเซลล์อ่า ตัวเซลล์ก็จะมีนิวเคลียสอยู่นะคะ นี่ ตัวเซลล์หรือ cell body ทำหน้าที่สร้างพลังงานให้กับเซลล์นะคะแล้วก็ เกี่ยวกับควบคุมการเจริญเติบโตนะคะก็เหมือนกับเซลล์ทั่วไปที่มีนิวเคลียสอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ารูปร่างอาจจะไม่เหมือนกันซึ่งรูปร่างของเซลล์ประสาทนั้นก็จะประกอบไปด้วยใยประสาทซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดเช่นกัน สองชนิดนี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะอ่าก็จะมีเดนไดรต์นะคะน่ะรูปนี้จะเหมือนในหนังสือเรียนของเราเลยนะคะอ่าเดนไดรต์เนี่ยจะทำหน้าที่ในการนำกระแสประสาทนะคะเข้าสู่ตัวเซลล์นะคะ อ่า แล้วก็ตัวแอกซอนนะคะแอกซอนก็จะทำหน้าที่ในการ ส่งกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ อ่าทีนี้ในเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยมีเซลล์ประสาท หนึ่งเซลล์ไหมก็ไม่นะคะก็มีหลายเซลล์กว่าที่แบบ กระแสประสาทเนี่ยจะสั่งการไปที่อวัยวะเป้าหมายได้เนี่ยเขาต้องอาศัยเซลล์ประสาทหลายล้านเซลล์เลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้ามีเซลล์ประสาทหลายล้านเซลล์อ่ะก็แปลว่าเขาจะต้องมีการส่งกระแสประสาทให้กันและกันนะคะนี้เราจะไปดูว่าการส่งกระแสประสาทของเซลล์ประสาทเนี่ยแต่ละเซลล์ทำได้อย่างไรนะคะ ก็ นี่การส่งกระแสประสาทนะคะ อ่านี่ไงเราจะเห็นว่า ในรูปเนี่ยจะมี เซลล์ประสาทอยู่ แล้วทีนี้เซลล์ประสาทแต่ละตัวเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวแอกซอนเมื่อกี้เราพูดว่าแอกซอนน่ะ ส่งกระแสประสาทออกนอกเซลล์ใช่ไหมอ่าแล้วส่งให้ใครล่ะเขาก็จะส่งให้เดนไดรต์ของเซลล์ต่อไป อ่ะเดนไดรต์เนี่ยทำหน้าที่ในการรับกระแสประสาทใช่ไหมคะอ่าก็จะรับกระแสประสาทจากแอกซอนของ อ่าเซลล์ประสาทตัวก่อนหน้านี้นะคะนะ อ่าเพราะฉะนั้น ตรงที่มีการส่งกระแสประสาทก็คือปลายของแอกซอนแล้วก็ปลายของเดนไดรต์นั่นเองนะคะ อ่า อ่าทีนี้ซูมนะคะซูมอ่ารูปใหญ่ๆนี้จะเป็นการซูมว่าที่ปลายของแอกซอนนั้น กับปลายของเดนไดรต์นั้นเขาทำงานกันอย่างไรอ่าสารสื่อประสาทนะคะสารสื่อประสาทหรือว่า neurotransmitter เนี่ยอ่าตัวนี้นะ สารสื่อประสาทนะคะเขาจะถูกบรรจุอยู่ในถุงบรรจุสารสื่อประสาทหรือว่า synaptic vesicle อ่าถูกบรรจุอยู่เมื่อเคลื่อนที่มาถึงปลายของแอกซอนนะคะ เคลื่อนที่มาถึงปลายของแอกซอนแล้วถุงบรรจุสารสื่อประสาทเนี้ยจะเชื่อมเป็นตัวเดียวกันมันจะเชื่อมกันกับเยื่อหุ้มเซลล์ของแอกซอนนะคะพอเชื่อมกันปุ๊บเนี่ยจะทำให้ปล่อยกระแสประสาทออกมานะคะ แล้วกระแสประสาทตรงนี้ ก็จะเข้าสู่เดนไดรต์ของเซลล์ประสาทอีกตัวหนึ่งซึ่งเดนไดรต์นั้นนะคะก็จะมีนี่มีตัวรับกระแสประสาท ที่ปลายของเดนไดรต์จะมีตัวรับอ่าซึ่งเมื่อรับเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะ หุ้มกระแสประสาทนั้นแล้วก็ทำหน้าที่ในการ ส่งไปที่ตัวเซลล์ตัวเซลล์ก็จะส่งต่อ ส่งเข้าสู่ตัวเซลล์แล้วตัวตัวเซลล์อ่ะก็จะส่งออกผ่านแอกซอนแล้วก็ส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ากระแสประสาทนี้จะไปถึงอวัยวะเป้าหมายซึ่งก็จะไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะอ่ะก็จะทำงานแบบนี้ ไปเรื่อยๆจากสมองหรือว่าไขสันหลังไปถึงอวัยวะที่จะสั่งการนะคะ อ่ะ นี่เป็นการบรรยาย ข้างล่างเป็นการบรรยายอธิบายเกี่ยวกับภาพนะคะ ถ้าฟังไม่ทันนักเรียนก็อ่านเอานี่ตรงนี้เห็นไหม อ่า โอเค